นี่เฮดโหลดมาร่วมงานนะครับเป็นไงครับกระแสตอบรับของเรดชิปนะครับช่วงนี้ครับ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ครับ รายงานตัวเนาะครับผมโรจน์สมานฟาร์มบุรีรัมย์ครับเจ้าของ
ครับ
เรดชิปครับพ่อพันธุ์โคนำเข้าจากอเมริกาเจ้าของ 16 แกรนด์แชมป์ของอเมริกาแล้วก็โคยอดเยี่ยมของ อเมริกาเมื่อปี 2016 ครับผม
16แกรนด์แชมป์เหรอครับ
16 แกรนด์แชมป์แล้วก็เป็นโคยอดเยี่ยมเมื่อปี 2016 คือได้รางวัลสูงสุดของอเมริกาเป็นโคยอดเยี่ยม
คือแกรนด์แชมป์ไม่ธรรมดาเนาะต้องเอาที่ครับบางทีพี่น้องเกษตรกรหมูหันอยู่ แชมป์นี่คือชนะในรุ่นนั้นป่ะครับ
คือแชมป์คือแกรนด์แชมป์คือโคทั้งหมดทั้งอเมริกาในปีนั้น ปี
ครับ
2016 ครับเรดชิปได้รางวัลเยอะสุดแล้วก็ได้คะแนนสะสมเยอะสุดเยอะสุดจนเป็นโคยอดเยี่ยมของปีนั้น
ครับ
ครับผม
ที่นี่อันนี้หลังจากที่เอาน้ำเขามาอยู่นี่แล้วเป็นไงครับอันนี้ผลงานเขาเป็นยังไงครับช่วงนี้ครับ
คือเรดชิปอะครับ ในเรื่องของการตลาดเนี่ย
ครับ
ครับเราแทบไม่ได้ทำเยอะเลยเพราะว่าเรดชิปมันขายตัวมันเอง
ครับ
ในเรื่องของคุณภาพของตัวโคที่มีที่คุณภาพที่ดีที่สุดของอเมริกาแล้ว
ครับ
ที่เหลือก็คือเรามาทำต่อเนื่องในเรื่องของน้ำเชื้อ
ครับ
ให้มีน้ำเชื้อที่มีประสิทธิภาพที่ดีให้กับ
ครับ
ชาวบ้านแล้วก็หมอผสมเทียม ครับเราซึ่งที่ผ่านมาในระยะเวลาที่เข้ามาถือว่าผลตอบรับในเรื่องของน้ำเชื้อของเรดชิปถือว่าดีถึงดีมาก
ผมได้ยินข่าวว่าทำคลิปสมัยตอนอยู่บุรีรัมย์แป๊บเดียวได้เงินคืนทุนหรือเปล่าครับ
ครับผม ครับซึ่งสำหรับเรดชิปนะครับซึ่ง ในเรานำเข้ามาในราคา3 ล้านบาทเป็นราคาที่สูง
ครับ
ครับเราก็ขายน้ำเชื้อราคาคือน้ำเชื้อรวมเพศคือหลอดละ 1,500 ชุดละ10,000 หลอดซึ่ง ราคานี้ จะ สูงกว่าพ่อพันธุ์ทั่วไป ในบ้านเราอยู่แต่ ด้วยชื่อเสียงและการตอบรับของเรดชิปทำให้ยอดขายน้ำเชื้อครับ ถึง10,000 หลอดภายในระยะเวลาไม่ถึง1 ปี
หมื่นหลอดมันจะบาทเงี้ย
หลอดละ 1,500 ครับผมใช่ครับ10,000
1,500
หลอดครับผม
โอ้ผมคิดไม่ออกแล้วครับ <laughs> ผมปึก
ครับ ครับ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ครับลองครับลองคิดดูแล้วกันครับว่า10,000
ที่นี่
หลอดเอาไปคูณเล่นๆแล้วกันครับหลอดละ1,000ครับเป็นเงินที่เท่าไหร่ครับผมแค่นั้นแหละครับผม
หมื่น หมื่น แสนล้าน10 ล้าน
ถึงครับผม
รับลุงน้องเพิ่มไหมครับ <laughs> แสดงว่า1
<laughs> ครับผม
ปีคืนทุนได้ขาย10,000หลอดพี่น้องครับบางทีบอกเลยว่าปกติแล้วเฮโรดครับเฮโรดจะเอาง้วมาโชว์แล้วก็มีการเฮ็ดคลิปยังไงพี่น้องเบิ้งตอนนี้ยังคือต้องเอาบ่ได้เอาง้วมาโชว์ครับตอนนี้ครับ
ครับซึ่ง คือ เราต้องการเอางัวมาโชว์ให้เกษตรกรเห็นตัวจริงแม่นบ่ครับ
ครับ
ครับแต่ตอนนี้ที่งดออกงานเพราะว่าน้ำเชื้อเรดชิปรีดไม่พอจำหน่าย
ครับ
ถ้าเกิดเราออกงานแล้วก็เสียโอกาสที่จะได้รีดน้ำเชื้อ ครับเราไม่มีโอกาสที่จะได้น้ำเชื้อจะไม่พอกับหมอผสมเทียมและเกษตรกรที่ต้องการผมก็เลยงดเรดชิปออกงานเนี่ยที่จริงครับเรางานมาห้วยแถลงเนี่ยเรามีแผนคือจะเอาเรดชิปนี่ออกทุกงาน
โอ้ ครับ ครับ
แต่งานเนี้ยผมจองไป3บูธ
จอง3 บูธ 1 2 3 นี่
3 ล็อก ที่จะเอาพ่อพันธุ์เรดชิปมาโชว์แต่ ที่ไม่ได้มาเพราะผลิตไม่พอกับความต้องการก็เลยมาออกแค่บูธขายน้ำเชื้อครับ
ผมได้ยินว่าเฮียโรจน์บอกว่าแค่ฝากหมูหันลงเพจคนก็ติดต่อเข้ามาหลายแล้วบอกความเชื่อว่าพ่อขายเป็นเรื่องจริงครับคือมันตรงมาซื้อ
เรื่องจริงครับในเรื่องของสื่อตรงนี้มีผลครับในเรื่องของหมูหัน มาทำจะเข้าถึงพี่น้องเกษตรกรรากหญ้าที่เลี้ยงโคจริงๆนี่พูดตามตรงคือทำสื่อเนี่ยในเรื่องของ ของหมูหันเนี่ย
ครับ
ทำให้พี่น้องติดตามผมเยอะมากขึ้นทำให้ ยอดขายเพิ่มขึ้นครับ
โอ
ครับผมก็ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณสื่อที่เป็นสื่อกลางทำให้
้
พี่น้องครับชาวบ้านเข้าถึงน้ำเชื้อของเรดชิฟได้มากขึ้นครับผม
โห
ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับผม
บอกนี่ผมดีใจนะ ปีเดียวทำให้รถมีเงิน10 ล้านนี่ไม่ธรรมดาเนาะ ถ้า3 ปีจะไม่30 ล้านครับ
ครับคือตอนนี้เราจะบอกนะครับว่าช่วงที่หนึ่งที่เราขายน้ำเชื้อราคานั้นตอนนี้เราผลิตน้ำเชื้อแยกเพศได้เราก็เลยลดราคารวมเพศลงปกติเราขายชุดละ10,000 10หลอดนี่ไม่ใช่ว่าตลาดไม่เดินหรือขายไม่ดีนะครับแต่ด้วยเรื่องของ น้ำเชื้อแยกเพศมาเราเลยเอาราคารวมเพศลดลงยิ่งทำให้ผลตอบรับ เรดชิปเพิ่มมากขึ้นทำให้พี่น้องและหมอผสมเทียมเข้าถึงน้ำเชื้อเรดชิปมากขึ้นครับในละครับผม
ตอนนี้ น้ำเชื้อลมเพชรเท่าไหร่ครับตอนนี้
น้ำเชื้อเรดชิปครับ2,010 หลอด
ฮะ
ใช่ครับลองหมูหันลองเทียบดูนะครับกับน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ระดับโลก ระดับ
16แกรนด์แชมป์
ใช่16แกรนด์แชมป์อเมริกาแล้วขายราคานี้แล้วผลตอบรับบอกได้เลยครับตอนนี้ผลิตไม่พอกับความต้องการ
ฮะ ขนลุก
ครับนี่ครับ
จากชุดละหมื่น
ใช่ครับผม
เหลือชุดละ2,000
ใช่ครับ
แล้วน้ำเชื้อแยกเพศขายไงที่นี่ครับ
10,000 10หลอดเหมือนเดิมครับก็คือถ้าเกิดเราอยากให้ พี่น้องครับอยากเข้าถึงเรดชิปที่มากขึ้นเราก็เลยลดราคาลงซึ่ง เพดานที่เราขายเนี่ยคือเราถือว่าผลตอบรับถือว่าดีแล้วถึงเราไม่ลดก็โอกาสที่จะได้ขายก็เหมือนเดิมเพราะว่าผลงานเขาเป็นที่ประจักษ์เราไม่ให้หมอผสมเทียมมาแต่เราอยากให้พี่น้องเข้าถึงน้ำเชื้อเรามากขึ้นเราก็เลยลดราคาลงครับทำให้ตอนเนี้ย ยอดจองไม่พอกับความจำหน่ายไม่จำหน่ายผมก็เลยไม่ได้วิ่งเลยผมก็ออกบูธแค่จุดเดียวให้หมอผสมเทียมมารับที่งานครับถ้าน้ำเชื้อ เพียงพอกับความต้องการเมื่อไหร่คุณก็อาจจะได้เห็นเรดชิปในงานนั้นๆต่อไปครับงานประกวดต่อไปครับผม
ครับถ้าใครสนใจน้ำเชื้อนะครับหรือว่าหมอที่ได้สามารถติดต่อได้นะครับเฮียครับ
ครับสำหรับใครที่สนใจน้ำเชื้อเรดชิปนะครับติดต่อที่ครับสมานฟาร์มบุรีรัมย์ครับเบอร์โทรนะครับ 099 154 822 ครับผม
ครับหรือมีเพจมีอะไรติดต่อไหมครับ
ครับ Facebook ก็พิมพ์ภาษาไทยเลยครับสมานฟาร์มบุรีรัมย์ครับครับ LINE ID LINE ก็ตามเบอร์โทรได้เลยครับก็เพิ่มได้เลยครับผม
นอกจากน้ำเชื้อวัวแล้วเราทำอะไรบ้างครับ
ครับ
ให้โฆษณาขายสินค้าด้วยครับวันนี้
ของเราก็คือเราขายขุมครับเป็นขุมแล้วครับขุมหนังครับสำหรับ พี่น้องเกษตรกรที่สนใจในเรื่องเอาขุมหนังไปใช้ครับเราทำเป็นขุมหนังสแตนเลสคุณภาพที่ดีครับก็มีทั้งขายปลีกขายส่งครับ ปกติก็ อาจจะขายออนไลน์อยู่ครับแล้วก็ออกงานแต่ตอนนี้ครับเรามุ่งเน้นในเรื่องของน้ำเชื้อเพราะว่ามัน ตลาด ความต้องการเยอะเราก็เลยครับก็ขายผมออนไลน์อย่างเดียวครับตอนนี้ครับผม
ครับผม สุดท้ายมีอะไรจะฝากถึงเกษตรกรที่ติดตามมาไหมครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับที่ให้ผล ตอบรับกับเรดชิฟทำให้มีครับโรจน์สมานฟาร์มจนทุกวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนก็หวังว่าทุกท่านจะให้การสนับสนุนอย่างนี้ตลอดไปครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ว่าดีๆปะ